สวัสดีครับชื่อชาคริตวิเศษหมื่นครับตอนนี้ก็ศึกษาอยู่คณะรัฐศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครับ ก็ที่เลือกเรียนคณะนี้นะครับก็เพราะว่าเป็นคนชอบติดตามข่าวสารบ้านเมืองอยู่นะฮะก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยมันอยากเรียนต่ออะไรเงี้ยพอมีโอกาสได้มาศึกษาที่นี่ก็เลยรู้สึกว่าเออมันจำเป็นมันมีบางเรื่องที่แบบเรายังไม่รู้อะไรเงี้ยและเราได้เรียนรู้เรื่องระบบการเมืองการปกครองกฎหมายบางอย่างที่เรายังไม่รู้อะไรเงี้ยและที่สำคัญที่ผมชอบเลยก็คือได้เรียนรู้ภาวะความเป็นผู้นำครับถึงแม้ว่าผมเนี่ยจะทำงานในวงการบันเทิงผมก็ยังรู้สึกว่ารัฐศาสตร์มันจำเป็นฮะอย่างเช่นพี่ขวัญอุสามณีหรือว่าอย่างนักกีฬาทีมชาติอย่างพี่เมรัชนกเนี้ยเขาก็ให้ความสำคัญด้านนี้ก็เลยรู้สึกว่า เออมันมันจำเป็นนะอะไรเงี้ยก็ฝากคณะนี้ไว้ในดวงใจด้วยนะฮะแล้วก็มาเป็นเพื่อนกันนะครับ
น้องชาคริตจากคณะรัฐศาสตร์นะครับ ซึ่งน้องเป็นคนจังหวัดราชบุรี ถือว่าเป็นนักศึกษาที่เก่งขยัน เพราะว่าทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย ในส่วนของรัฐศาสตร์นะครับ เรามีทั้งภาคปกติ ภาคสมทบ และก็หลักสูตรทางไกล มาเป็นครอบครัวกรุงเทพธนบุรีกันนะครับ